ฮัลโหลสวสวัสดีครับคุณพา
ฮัลโหล
ครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณเดี๋ยวต้องให้ให้พาเล่าก่อนว่าพาอยู่ที่เมืองอะไร
อ๋อ พาอยู่เมกา
อ่า
รัฐเนวาดาเมืองเนี่ยชื่อว่าลีโน
อ่าแล้ว แล้ว อ่าแล้วแล้วแล้วคือไงต่อแล้วตอนนั้นที่พาตอนนั้นที่พาที่พาเริ่มเป็นป่วยเป็นโควิดตอนนั้นที่เราจำได้เลยที่พาไปพูดในห้องสนุกใช่ป่ะแล้วก็พาแล้วพาดูแลตัวเองเนี่ยคือตอนนั้นไปหาหมอไหมฮะ
อืมใช่ ไม่ได้ไปค่ะ ตอนนั้นคือ ตอนนั้นตอนแรกอ่ะเราเองอ่ะยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นโควิดเราก็นึกว่าเราเป็นเป็นหวัด แต่คือเฮ้ยมันหนักว่ะมันไอหนักมากเลย
อ่า
ปกติแล้วและช่วงนั้นคือเป็นช่วงช่วงปลายปีอ่ะร้านก็จะยุ่งงานเยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนพาพาทำร้านอาหารใช่ไหมเพราะว่าพาเก่งเรื่องทำอาหาร
อืมแต่เราก็ต้องไอ ใช่
นะ
หนูก็ทำร้านอาหารและทีนี้คือเราก็ไอหนักมากแบบโอ้แบบเฮ้ยมันหนักไปแล้วอะจนแบบเริ่มวันที่สามอะแฟนเลยเฮ้ย
อ่า
เออไปไปซื้อที่ test มา test ดีกว่า <coughs> เออมีพี่คนหนึ่งอะเขามีตัว test อยู่แล้วพี่คนไทยที่เนี่ยที่รู้จักกันเออก็เลยแฟนก็เลยขับรถไปเอา
อืม
ไปเอามา test ให้วันที่สามที่รู้สึกว่าหนักเนี่ยอืมก็ test แป๊บเดียวรู้ผลเลยว่าเออมันมันติดโควิดนะอะไรเงี้ยเออ แฟนก็เลย test ด้วยเราก็ test กันทั้งคู่ก็สรุปแฟนก็ติดด้วยแต่แบบเหมือนเราอะติดคือแบบขีดเราขึ้นแบบโคตรชัดอะ
อืม อ๋อ แล้ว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 หลังจากนั้นพอเราเป็นแล้วเราไงเราไปหาหมอไหมหรือว่าเราเราต้องทำยังไงเราเราเราดูแลตัวเองยังไงตอนนั้นอ่ะ
ชัดมากขีดคือขึ้นชัดมาก ตอนนั้นเนาะพอเป็นแล้วแบบมันก็ตอนแบบความรู้สึกแรกคือวิงวิงเลยแบบเฮ้ยเอาไงต่อวะ คือแบบไม่มีสติไว้เฮียเสร็จแล้วสักพักหนึ่งหนูก็แบบ
อ่า
เฮ้ยต้องหาคนแทนละอะไรเงี้ยหนึ่งคือเราต้องจัดการเรื่องงานเราให้เสร็จสรรพ
อืม อืม
อืมแต่คือตอนนั้นเราอะยังทำงานอยู่นะเรารู้ตอนกลางวันนะ
อ่า
แต่คือคือเรายังต้องทำงานจนปิดวันนั้นให้เสร็จ
ไม่แล้วเราใส่แมสไหมพอเราทำงานต่อเราใส่แมสไหม
แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นค่อยว่ากัน ใส่ใส่แมสยิ่งแบบยิ่งเรารู้ว่าเราเป็นโควิดเราต้องแบบว่ายิ่งแบบโหไอนี่คือวิ่งไปไกลๆไออะ
อืมอืม
อืมคือแบบแล้วแบบพยายามกินน้ำร้อนกินอะไรที่แบบกินขิงกินขมิ้นกินอะไรที่แบบเออมันมันช่วยอะไรเงี้ยเออให้เราแบบหายหายป่วยไวๆเสร็จพอเราจัดตารางเรียบร้อยเสร็จเราก็เราก็หยุดเลยหยุดอยู่บ้าน
อืมอืม
แต่คือระหว่างที่หยุดเนี่ย
เอาแล้ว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 พาไม่ได้ไปหาหมอเลยโรงโรงพยาบาลเขารับไหมถ้าเกิดเราไปแล้วหาหมอที่อเมริกา
ถ้าถ้าไปหาหมอตอนนั้นคงไม่รับหรอกเพราะว่ามันมีผู้ป่วยแบบเคสหนักกว่าเราอะเยอะเราแค่ไอ เรามีอาการแค่แบบไอกับเป็นหวัดเหมือนกับเป็นหวัดอะพี่เฮียแต่ว่ามันไอจะหนักมาก
อ๋อ
ปวดหัว อืมปวดหัวเป็นไข้แต่หนูว่าเป็นไข้ไม่สูงนะหนูเป็นไข้ต่ำๆอืม
อืมอืม แล้ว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 พาดูแลตัวเออแล้ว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 แฟนพาก็
แล้วก็น้ำมูกไหล